นางเอกดังยุค 90 เผยอาการป่วยล่าสุดหลังทุกคนเป็นห่วงมาก หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับอดีตนางเอกยุค 90 ดา ชฎาพรรัตนากร แต่ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้อยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียลที่ล่าสุดเธออัปเดตอาการป่วยที่หลายคนต่างเป็นห่วงอย่างมาก โดยเผยว่าจากที่หลายๆคนเป็นห่วงอาการป่วยของพี่ และถามเข้ามากันเยอะมากพี่ขออธิบายว่าจริงๆหมอวินิจฉัยผิดและจ่ายยามาผิด พี่ก็กินยาไปทั้งหมด 4 เดือนเอฟเฟกต์ของยาให้เกิดอาการขึ้นมาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรักษาเยียวยาตัวเองมาจากตัวยาที่วินิจฉัยผิดทำให้ตัวบวม พี่ได้หยุดยามานานแล้ว อยู่ในขั้นตอนของการรักษาเยียวยาค่ะเท่านั้นค่ะไม่ได้เป็นโรคร้ายค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเพียงแค่เป็นช่วงยังไม่เข้าที่ได้ทำการปรับเปลี่ยนยาปรับเปลี่ยนทุกอย่างเยียวยาตัวเองอยู่ค่ะมีเท่านี้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเป็นเอฟเฟกต์ของยาจริงๆค่ะ4 เดือนที่ผ่านมาเป็นปัญหาเยอะมากแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วทุกอย่างเข้าที่หมดแล้วเหลือนิดเดียวเองขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ